ไปลงขัดถ่ายวิดีโอใครให้ลงเขาก่อนตั้งนะ ปุ่นตามเมื่อไหร่เลเทิร์นเลคือ กะหาจึก อ๋อเรายืนกันในแคมป์น่ะนะหลบป่านเมื่อไรไอ้วัดแล้ววะ ปัดปัดเมื่อไรไอ้วัดขายมวน ลุงป้าเมียดมาฮะเขาเขาตกปลาได้เลยนะ
มัน
ฮัลโหล
ฮะ
ลุงป้าเมียดมาฮะ
อ๋อเนี่ย
ลุงเฮ็ดเอาเนาะ
เนี่ย มันใช่อ่ะ
เหมือนตั้งในไหนไหนย่อ
เออมันหนึ่งได้เยอะนะ
เด็ดเลยเนาะ นี่ปลาอับตัวใหญ่แล้วเนี่ยน้ำลาย
มาเรื่องจริงเนี่ย
อ๋อเราจึงว่ามันไกลอะไรเอ้ยใครมีสามลักอยู่ไหน
โอ้ก็มีแค่
ฮะ
ไม่ทำละ
ก็หาซื้อก็กินบ่มใครหวานเลยไกลๆมั้ง
เออ
เมื่อวันเอามาเลี้ยงได้หวานเนาะมากล้วยได้บ่ใครหวานแล้วเนี่ย
มันยังเป็นไปอยู่ดีอ่ะ
ไปอยู่ลีขนาด
ไปอยู่ดีนะไปไปกวนเขาย่องเขาก็ขี่วะ
อืมโอ้มีพยีให้เลยเนี่ย
ฮะ
เขาเหลือหรือวะนั่นน่ะ
มันคือ
นั่นมันจ้า
ก็คือ
ใช่เนาะ
ก็คือ
ใครเหมือนเหมือนพักเหลือไว้ฮะ
อันนี้เนี่ยหากิน หากินกี่มากี่กินตาเรียกจ้ะ
ฮะเอาพึ่งอันวางหันกันเนี่ย
เออเนี่ยคือนี่นี่แหละลุงเนี่ย
อ้าวลูก
เขา หาผิวมาว่าได้สองปอกก็จะหันกว่า
อัน อันเท่าอันมาย่างฮะนะ
เออ
ไปขึ้นมาย่างไปแล้วนั่น
ไอ้คุยหัว
อืม แค่มาแค่มา ไม่
อ่ามันเสียไว้นะที่จะเสีย
เหี้ยอะไรเดี๋ยวแม่งหลุดไอ้ไฟ นี่ดูเหี้ยแจ็คดิ
แต่ถ้าดีก็เลยเนาะ
อ่า
ตั้งห้องไว้หน่อย ห้องหมดแล้ว
กว่าฮัดจึกฮะกว่าฮัดจึก ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อบนกลางป่าไว้นั่น
อืม
มันจะอาบน้ำ มีการไม่อาบน้ำมันมาเมียนเต้ เอาเมียตองน้ำเลียน นั่นเนี่ยมีแถวไหนพี่เนี่ยตั้งบนนั่น
อืม
โอ้นั่นนี่ตัวใหญ่ๆนั่น
อืม
อ่ะพี่ผมฮัดลงอ่ะ
ไปปุ่นก็ล่วงแล้วที่ฮัลุงมาก็ล่วงแล้วลุงไปปุ่น
จะจะเต็มจะเต็มหัว
เจอยังหาผังปุ่นนู้
อ่ะพี่ฮีลงเอ๊ะ
เออปล่อยมัวแล้วล้วนมัวเขานุ่งคนปอถึงนักปุ่นเนี่ย
<laughs> อยู่ปล่อยหมดเลยลง อะไรอะไรมาหลายตัวนะวะนั่น
อ่าชื่อรวดอ่ะแน่
ไม่รู้
ไอ้นั่นจ้ะไอ้ไอ้ ไอ้เขาน่ะ ลูกพี่หนูลูกพี่จามฮะ
ซื้อหรอ
ชื่อเออที่เอาลงเพชรเนี่ยเนี่ยมันนั่นเวบี้บีเนี่ยนั่นนั่น เนี่ยมันนั่นที่ชื่อมาเฮือนห้านั่นเวบี้บีนี่นะ เนี่ย
อืมคือกันเนาะเสียงเนาะ ข้ามมาสิ
เนี่ย
อาปี อาปีมฮัดข้ามอง
ลุงลุงใส่ลุงลุงลุงอ่ะ
ฮะ
ลุงลุงอ่ะ
ฮะผมรู้ว่า
ไม่วันไหนลุง
รู้ว่าที่ที่
มาลูกอาบน้ำกันมาพี่มา เปลี่ยนลงฮะ ลงฮะ กำลงได้ลงนะ
อืม เราเนี่ยเราใครวันที่หนึ่ง
อาลูกเหี้ย อยู่ได้กินหวานหรอลูกให้น้ำลายแม่นั่นน่ะ
อืม
ปากลายมันซะวะ เสียนหลายอะย่อ เสียนหลายล้านหลายว่ะนั่นเด้อ อยากจะเกจูเนี่ยบ่อื้อไอ้อ่องนะมันอยู่ลีตั้งทอดจูวะนะ
ยาวมาเออสักไม่ยิงยาว มันถึง
ใช่
มันถึงปากเช้า
พูดถึงปากซ้ำตุกข้านะลุงวะแต่อยู่ถึงเจ็ดสิบก็แคบหน่อยอ่ะ
ขยำพันเนาะ
โอ้ผีมันเอาไว้ไอ้ลัดทุนเลย พันกันเดียวได้สองตัวหน่อย
ลุงด้านนั้นคือทางดำครับลุง
เนาะมันมัก
มันมากเนาะ
มัก
เอาหลวนอะไรแคบนะเฮ้ยโอ้
เทียบทางน้ำเทียบทาง
<laughs> อันนั้นแคบนั่นลุงเออตึกตึกหนุ่มเหนียวนั่น
เทียบทางน้ำหลังเออหนุ่มดีนะลุง
แทบไปได้ลุงตึกหนุ่มเหนียวนั่นแล้วแล้วอย่าแทบเอาวะ
อ่านี่ก็ไม่ดี อ๋อลุงเนี่ย
อ๋อเราพองแคบมาเฮ้ย
ผมเข้มได้เฮ้ ลุงเทียบทางน้ำเหรอนะเอาความตกหลัง
นี่เดียวนะ
อันไหนล่ะนั่นดีอ่ะลุง
เลี้ยวเลี้ยวลุงเลี้ยวเลี้ยว
เดียวนะเนี่ย
จะลุงยิ้มเลี้ยวนั่น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ก้นหันนำมาจอยกันเกี้ยวมันยังอ่ะ
ได้มันได้มันดีว่ามันดีเปลี่ยนหลายนักหลายมันดี
นี่กำไม่จีแค่นั้นที่เกี่ยวไว้ไว้ฮะ
เพื่อนหนูเตี้ยไปก็เสริมน้ำอยู่
มันเก็บไว้ก็แล้วสิ
ฮะ
มันเก็บไว้ว่าพอห่อมือ
ที่ว่าเกี่ยวไว้ฮะ
พอพอห่อมือเขาต้องได้กินนั่นเองมือเค้นน้ำมันเป็นแนนยำน้ำเข้มแค่ไหนเนี่ย